พบกับช่องเอาบาทหากินหมาครับผม
เขาไม่ได้ยาวนะพี่บ้าว
ฮะ เอา
โอ
มาทางนี้เดี๋ยวเบาๆ
้ บ่ได้ดอก
ฮะ
บ่ได้ดอก
วันนี้ทำหน้าที่อะไรครับวันนี้
ฮะ
ทำหน้าที่อะไร
โอ้ยนางแนมอย่างเดียวครับผม
โอ
อ่านกินอ่าน้กิน
ไหนไหนเบาใส่อะไรบ้างวะ
ผ่านผ่าน
ตอนนี้กำลังทำสายน้ำมันกลับอยู่ครับพี่น้อง เอาสายนี่สายเหนียวเขาสายนี่ ตัวนั้นบ่ ตัวนี้เขาไม่นี่ ตัวนี้เอาไปใส่บัดนี้เบา เอาตัวนี้บ่
เขานี่บ่
ก็หูอยู่
ว้าว เอาตัวนี้เขานี่ตัวนี้ก็ตัดตัวนี้สุดนี้
อ๋อเอาตัวนี้มาใส่นี่เล่นเบาๆ
ตัวนี้ก็ไหลมัน
เสียดายสายเนาะตัดไปตัดมาสั่นก็เก่าบ่นี่
ขาดคุณดุดบุด
ทีมคือเก่า
ใช่คุยแล้วมากัน
โอ้
เกียร์นี่เนี่ยตาเนี่ยไม่ได้หมุน
ฮะ
เกียร์
ว่าดิเนาะไปสิบ่จ่องเนาะ
เออ เกียร์มาถึงโอ้
โอ้โห
ผู้สาวมาเนี่ยแต่ผู้สาวมัวนี่ว่าผ่านเลย
ตาเนาะเออเกียร์ไปเออบ้าเ
สร้างตุยนี่ ใส่กับมันนี่
เกียร์ขอตาด้วยเนาะ
ใส่กำลังใส่มอเตอร์ครับพี่น้องกำลังเดินสาย บ้าบ้ามึงมึงเนี่ยมันสายกลับมันใส่ได้บ้าบ้ามึงวะ เรื่องมึงนะ มึงมันยาวกูวะ
ไม่ได้หรอก
ได้อยู่มั้งซุปขี้เอียงเอียงแล้วก็เข้าไปเลยไหมเฮ้ย
มันสูบสายเนาะใครมุนใส่เนาะ
เออซุปสายก่อนวะ
ได้ป่าวะ อืม มันถือว่าเอียงนี่
บ่ซุปซุปเลยก็ได้นี่บ่ทันคันแหนนเลย ลองอัดแหนนมึงหามันลงไปเลยกูเก่า ลองลองสามสามสิบไหม ทำอะไรบ้างวันนี้มีเดินแป๊บไฮดรอลิกครับพี่น้องเดินแป๊บไฮดรอลิกกำลังเดินสายครับผม เดินสายเพ control ครับ เดินสายเพ control ไล่ระบบครับมือนี้ มือนี้น่าจะได้สตาร์ทอยู่พี่น้อง น่าจะได้สตาร์ทฟังเสียงอยู่วันนี้ ความพี่น้อง ก็เดินไปเดินมาก็สีหกคือเก่าแล้วบัดนี้ ว่าหันก็จังสีโล่งๆอยู่ เดินไปเดินมาหกคือเก่าไปนี่พี่น้อง มันบ้านก็เดินทอเดินหยัง
ว่าไก่ย่างไร ว่าไก่ย่างไรเนาะ
หกคือเก่าเลยตัวเดินไปเดินมาตัวฮะ ว่าเสียมันโล่งมันก็จัง ไอ้ท่อนี่มันยาวไปดม มันขึ้นมาเกือบส้นเฟรมเลยว่ะ
มันเทสายเดี๋ยววะนี่
สายกลับมันไหม แต่มันใส่ได้อยู่มั้งได้หมูได้บ่หมู
ตัวเอียงเหรอ
เอียงเอียงใส่เอาไหม ท่อไอ้ข้อมันยาวไหม ส้นเล็กแบนไหม
เอียงแห้งเงิน
ได้อยู่มั้งได้อยู่หมู
สายมันถึงหัก
สามสิหักที
ก็งอหน่อยหนึงนะสายอ่อนสายอ่อนเป็นอย่างอยู่บ่
ไอ้ของงอ
เว้ยแล้วมึงต้องตัดเลยเดี๋ยว
หักเลยครับ
ฮะตัดตัดให้มันสั่นเก่านะ
มึงต้องตัด ตัดตัวเกลียวออกแล้วก็ตัดตัวคอเธอออกแม่นบ่หมูใช่ไหม
นี่นะก่อน
บ่ว่าคอเห็นบ่ตัวเออตัวเกลียวออกเออตัวมือมึงสี่
อืม
บนล่างน่ะตัดออกอีกนิ้วนึงเลยน่ะ
แต่ก็เชื่อไหม
เออเอาหมองหน้าหนาไปเชื่อม รู้ว่ามันสีตัดเกียวออก ถึงสองเลย
เออ
ทำอัศริมึงนับหนึ่งใหม่เลย
มันแต่มันสีใดบ่ได้เลย เบาๆตัดออกเบา โอ้ บ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เชื่อมมาย่างดีบ่ได้จังบ่เนี่ย ฝั่งนี้ก็เดินสาย เกือบเสร็จแล้วครับฝั่งนี้เดินสายน้ำสายหยังครับ
ตัดเอาไหม
น่าสิได้สตาร์ทอยู่เหลือสายอันนี้ครับสายเข้าตูดปั๊ม เข้าตูดปั๊ม
ตัดตัวนี้ออก
ตู้เข้าตูดปั๊มครับ เอาไปเชื่อมอยู่พี่น้อง
เกี่ยวไหมไหม ตัดเกี่ยวมันตามตัวก่อนไหม
เชื่อมไหม เชื่อมให้ของงอไหมครับพี่น้อง
เกี่ยวอันนี้เกี่ยวเกี่ยว
ตัวนี้สายกลับ สายกลับจากปั๊มตัวนี้สายเข่าทั้งรางครับท่านใส่ แปลงใหม่เกือบหมดทั้งคันคันนี้ อันนี้ดึงมาจากเผาตู้ครับผมดึงลงมาเนี่ย ตัวเก่ามันดึงจากทั้งหุ่นครับมันดึงจากเผาตู้ฟังหุ่นดึงลงมาเลย แล้วครับตัวนี้ตัวนี้ก็มาคับ มาคับตัวนี้ครับผมมัน แล้วก็ขึ้นไปหุ่น ขับตัวหุ่นครับหุ่นขึ้นไปหุ่นอีกครับมันมันขับหลายพี่น้องวันนี้สายพานมันหลากบ่ไหว ก็เลยเอาจากเผาตู้ครับขับเฉพาะเผาเขาดีออกมาจากจากอุ้มครับพี่น้อง ครับครับเฉพาะเผานี่ ครับผมเผานี่กับเผาเก็บสองอย่างครับบัดนี้ ที่เหลือครับบัดนี้ ท่อขึ้นก็ดึงมาแค่ดึงมาจากตู้เลยพี่น้องสองเส้นครับพี่น้องสายพานเรียบสองเส้น กำลังน่าน่าจะเหลือๆพี่น้อง เฮ็ดใหม่ครับพี่น้องก็ถือว่า ระบบก็เรียบร้อยขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่ครับ เบิ่งแล้วก็สวยงามอยู่ครับพี่น้องเฮ็ดจังไดพี่น้อง ว่ามันดูดีกว่าเก่าอยู่แต่ก่อนมันหกพี่น้องมันตัวนี้ก็ถาดนี่ก็ล่างก็ตัดออก เฮ็ดใหม่พี่น้องมันเป็นถังน้ำมัน ขึ้นไป ขึ้นไปหมองนั่งกุญแจนั่งถึงล่างกุญแจครับหมู่ลูกน้องลูกหยัง จัดระบบใหม่ครับ โอ้ มื้อนี้มีผู้สาวมาหาพี่น้องผู้สาวมาหามื้อนี้
สามสิบไร่
จมเลยจมเลย
ผู้สาวมาหา
บอ
จมเราจะได้คลิป
ใครสาวในบ้านเอ้ย
เท้าผู้สาวนะโอ้
เร็วนะ
ก็จมกับพีทให้มันจม
บ่าวอัด
โอ้ผู้สาวซื้อขนมมาฝากนำมื้อนี้
ทำสาวสาวเนี่ย
ผู้ผ่านเลย
โอ้เบาเท่าประมาณแบบนี้เนาะ
บ่บ่เช่าบ่มาเลย ผู้สาวซื้อขนมมาฝากมื้อนี้
ทำให้เป็นสับปะเลอบ่อยู่นี่ไม่ได้โทรหาบ่
บอ ว่าจะไปโทรบอกสรด้วยซ้ำที่ไม่ได้ไปเด้อรถไม่ว่างจูจ๋าไม่ได้มา หัวมากทางหัวมัน รถไม่ว่าง พี่อย่ามาสิ
ไอ้ชาวนามันไม่มาหรอก
คือบ่เอาไปขับอยู่อันนั้นเบาปากกาไหม
อยู่นี่ละ
ฝัดตึง
บ่พลาด
อ่าบ่เป็นหยังทางว่าปลอดภัย ขากูเองหรอกไม่เป็นไร ขาดไม่เป็นไรเนอะ โอ้อยากฟังเสียงกันนะพี่น้องนี่ เดินสายเอาลิท่านแล้วครับพี่น้อง ช่วง บ่ายๆค่ำๆนะได้สตาร์ทดูครับมื้อนี้ เหลือย่อยปั๊มครับพี่น้องย่อยปั๊ม กำลังสั่งมาอยู่พี่น้องบ่ทันฮอดอยู่ครับ เฮ็ดหน้าแป้นตัวนั้นใหม่ครับพี่น้อง เป็นย่อยกากบาทพี่น้อง
พรุ่งนี้เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันที่ซอย
ยังไม่มาอะไรยังไม่มา
เป็นแปลงเดือดเบา
ฮะ
แปลงเดือด
หาเองวันนี้
พูดอะไร
สับปะเหลือไปใส่หมดเอาบ่เมียนเลยสับปะเหลือบ่ผ่านเลย
เหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไรพี่ก็เบื่อ ช่องจอมบอก
ฮะ ช่องจอมครับ ผู้สาวมากกับทายแนวเนาะ
อ้าว ช่องไหนช่องจอม ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย
ฮะมึงมาให้ทาย โอ้แจ๋ว บาทบาท
บ่อัดมัน
ตัดออกอีเบ้าตัดออกจำเลย เห็นไหมตัดออกเสมอนี้เลย
จำว่าได้ว่าต้องไปอ่านหนังสือก่อน
เดี๋ยวสร้างนี่ก็ได้โน่นจริงก็ขี่ดีนี่ได้ยากได้กวนกวนไปกวนมานี่สร้างก็ได้ เอาไว้จังหน่อยก็ได้ จะหอดบ่วะ
อย่าเวลาขี่เห็นไหมนึกว่าบ่เกี่ยวเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
มันบ่มีขี่ดอกมันบ่มีดอกขี่นะนี่เอาจำเลยตัดจำเลยเปล่า
หึ
เฮ็ดแปลงด่วน
บ่
โอ้สร้างเฮ็ด
อย่าถามหาทางแปลงเลื่อนมัน
กับขี้ดินเลยบ่เนี่ย สร้างให้เอาลิเอาไปเป่าทำความสะอาดเด้อเบาเด้อนี่
อืมเดี๋ยวสิดูดให้จุ๊บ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 เลย
อืมหน้าสร้างสร้างร้อนๆครับพี่น้อง ลวงๆกวนๆนี่ก็ได้กิ่งน้ำขี้ดินไปสร้างแถวนี้
จะนักเลง
นักเลงลายได้แถวนี้ แล้วเบิ่งรถซับเปลือในพี่น้องเดียวยังอยู่มื้อนี้ ขณะนี้เวลาสิบโมงครับยังไม่มีคนมาทำรถคันนี้ หมู่บ้านมืดมือกับพี่น้องได้แต่
แต่มันพูด
แพ้คนทนบนอะไรพี่น้องน่ะรักเกเรอยู่นั่น มืดมือหดคำ โอ้ซับเปลือ หมู่บ้านนี้ มีคนไปทำความสะอาดให้สะอาดเลยหมู่บ้านนี่
ผู้สาวธรรมดา
สาวทำความสะอาดให้ผู้สาว มื้อนี้บ่ทันเห็นสอดด้วยพี่น้องมื้อนี้ไปเสืออะไรอยู่บ่มื้อนี้ เสืออะไรอยู่ครับผม โอ้มีผู้สาวซื้อขนมมาฝากนำมื้อนี้ เสียบอยู่มื้อนี้เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้อง มื้อแรกนี่รอฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้สตาร์ทบ่ คันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บาสด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกว่าไอ้ บาส ได้รหัสพินมาแล้วพี่น้อง รหัสพินมามาฮอดแล้ว ดีใจอยู่พี่น้อง สามารถสร้างรายได้แล้วพี่น้องฝากกดติดตามบาสด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ บาสผิดพลาดประการใดก็ถ่ายคลิปยังบ่ทันได้เว้าผิดเว้าถูกอยู่พี่น้อง จะได้กับฝากติดตามนะครับผมสวัสดีครับ